สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ ได้เวลาเช็คเสียง check sound นะครับ กับน้องอุ๋งอิ๋งคือเก่าเหมือนเดิมครับ
เด็กตาดำๆ ป.วุฒิ ม.3 จบ กศน. ภาพจำอยู่หน้าแม่พ่อ กับน้องที่ยังลำบาก ออกเดินตามฝันเพื่อหวังสักวันให้คนที่ฮักได้มีที่พึ่งที่พัก มีชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้ อยากเป็นหมอลำ จะทำเก็บเงิน ม.3 ยังลำถึงใจพี่ หอบเอาความฝันพร้อมทำทุกงานในเส้นทางนี้ สักสุนเก็บผ้าเก็บมี ขอเพียงได้อยู่ในวง หอบเอาความฝันมาจบอยู่หลังฮ้าน เหมือนฟ้าบันดาลพาฝันเหมารถมาส่ง ให้ได้พบพ้อกับพ่อผู้หัวหน้าวง ทั้งดีใจฮ้องยืนงง พอหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีหล่าพอลำ พอร้องได้บ่ ต่อไปพอได้
<laughs>
ง แห่งดีใจ ห้องยืนงง หัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีหล่าพอลำ พอร้องได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอ แต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างจาน บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำๆ เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำ เพิ่นว่าลางเทื่อมี FC นำเขา กราบลงตักลุงป้า ให้ใส่เชียร์หลานสาว ผู้หอบฝัน มาลังหาน ออกพรรษาน้ำตาหล่นค่ะอาจารย์
ไปพี่น้องไปใกล้ๆครับ ตอนนี้ FC เขาก็ทยอยเข้ามาแล้วครับ
แม่ฮักบุรีรัมย์ เอ้า มาได้ไงอะ ไปใส่มา บ่แม่นดอก ไปจำศีล
<laughs> แม่รัก สวัสดีครับ แม่มาถึงนานแล้วเหรอครับ คิดถึง คิดถึง
เด้อ
ฮ้องใส่ไมค์บักดังเลย แม่ฮักพะนะ
เสื้อสีชมพู กางเกงสีชมพู สีเหลือง สีน้ำเงิน
โอ้ย ใส่ขาอยู่ใส่แบบนี้ คนยังไงบ่มีขายังไงวะ
ขาบ่มีเลยพ่อ ขาบ่มี
ขาไปใส่
คลานเอา
สวัสดีครับ
มาลงมาลงมา โอ้
โอ้ลงได้บ่เนาะ
ลงไหนวะนั่นน่ะเนอะ เฮ้ยเป็นอะไรคือใส่เสียตัวใหญ่แต่บ่ดิ
มันตัวใหญ่ครับ
มันตัวใหญ่แม่นบ่คือใส่พอดีพอดีได้เลย
เจ้าซื้อว่าจังไดไอ้ ซื้อยาวครับ เงาจังไดมาพูดหน่อย เอาอีกแม่
นี่เตะปากความเห็นว่า มาลองทดลองมาเตะถึงบ่ เออเอาเตะ
ให้นอนลง โอ้
อย่าดูถูกเราเด้อเห็นใส่ก็ได้
เออ ลองมึงเหลือเตะการคล้องมาเลยได้ดิ ผ่านสังเวียนมาแล้วนี่มา
ผ่าน ผ่านแล้วไปนั่งไปย่างตามมัดเขาเนาะ
อาวิอากาศหนาวหลังจากกลับมากทม เมื่อนี้เป็นมือที่2ของงานนะครับ
จ้า
หลังจากเราไปทัวร์อยู่
เย็นจ้อยเลยพี่น้องครับ
กทมอยู่15วันหรือครึ่งเดือน
อยู่จังหวัดใด นะครับหนาวว่าหนาวคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ
เป็นเวลาที่โดนเติบนะครับในความรู้สึก
อุ้ยอะไรนะพ่อ
นะ
ตอนนี้อยู่ศรีสะเกษหนาวเลยครับ
โดนเติบ
เอ้าแปลให้ฟังกันนะ
สมเขียวกับอันนี้
นาน
เดินเติบ
โดนเติบ
นาน ไปโดนเติบนะครับ
เออ
ตั้งแต่วันที่ 1ถึงวันที่10
แมนครับ
15 16เดินทางกลับ
ครับผม
นะครับเมื่อคืนเล่นยามพี่น้องอยู่ทั้ง อำเภอบ้านไม้ชัยพลเมื่อนี้กลับมาศรีสะเกษบ้านเฮาแล้ว
ครับ จ้า
นะครับแล้ววันพรุ่งนี้ก็จะเตลิดขึ้นไปที่อุบล
โอ้
ไปยามพี่น้องทั้งอำเภอยังก่อน
อำเภอ
อำเภอวีระวงศ์
สว่างวีระวงศ์
สว่างวีระวงศ์นะครับมืออื่นไปยามพี่น้องทั้งสว่างวีระวงศ์ ขึ้นไปทางอุบลขอบคุณสำหรับพี่น้องทั้งศรีสะเกษเท่าไม่อย่างไรอบอุ่นอย่างนั้น
ครับ
นะครับโดยเฉพาะพี่น้องทั้งตำบลผู้สอดขอบคุณที่แม่แก้วเด้อนะครับทั้งบ้านทั้งแง่
พ่อเสื้อพญานาคบ่
นะ เสื้อตัว
อยู่ใส่
เป็นอย่าง
ตอนนี้ออกแล้ว
ใช่เหรอลูก
ใช่ล่ะ
ก็พอการใช่
โอ้
โอ้พญานาคออก
หูจักแล้ว พญานาคออก
เอ้ยอ่ะ
แสงจันทร์ฉายส่องสะท้อนใจน้องให้หำให้ ผู้บ่าวเมืองน้องคายอายสักลืมน้องได้ นัดกันปีนี้สิมาพอบุญบั้งไฟ พญานาคฝากหัวใจไว้อายสักลืมไหลปล่อยให้น้องรอ ออกพรรษาว่าสิมาพอปล่อยให้น้องรอ บ่เห็นฮอดไง นับมือถ้าออกพรรษาสิมาพออายมนต์เพลงฝากหัวใจบุญพ่อพระใจในวันสงกรานต์เดือนเมษาที่ผ่านมาก็ยังไม่นานไอ้พาพี่นั่งหน้าหานเบิ่งหมอลำที่วัดโพธิ์ชัยบอกพอกันไหมให้มาเจอเมื่อออกพรรษาจากวันนั้นเป็นต้นมาได้คุยกับไอ้ายทางเฟซทางไลน์ขอหาทุกวันจนน้องนั้นได้หาขาดใจแต่มือถัดมาเงียบหายหรือว่าอายนั้นเป็นอีหยัง น้องตั้งตารอนะพ่อมือออกพรรษาเป็นอย่างอายจังบ่มาตัวให้ทายลองลองผู้สาวปากหาดคืนนี้หัวใจหม่นมองนั่งเบิ่งบังไฟพญานาคแล้วน้ำตานองฟังได้ยินเสียงคนหัวเราะแต่ตัวน้องนั่งนองน้ำตา ไอ้บอกมาเพราะตั้งใจมาหลอกไอ้บอกมาเพราะตั้งใจมาหลอกไม่ยังมาบอกให้น้องคอยตั้งท่าตัวให้ฮักตัวให้น้องท่าตัวให้ฮักตัวให้น้องท่าบ่มาจอยบ่ควรพี่ใส่ไอ้จบกันไปแบบไม่มีคำลาขอเช็ดน้ำตาหน้าแสงไฟปิดเพชรเสียใจเมื่อออกพรรษา ขอทิ้งสัญญาริมฝั่งแม่โขง น้องตั้งตารอนะขอมือออกพรรษาเป็นอย่างอายจังบ่มาตัวให้ทายลองลองผู้สาวปากหวานคืนนี้หัวใจหม่นมองนั่งเบิ่งบังไฟพญานาคแล้วน้ำตานองฟังได้ยินเสียงคนหัวเราะแต่ตัวน้องนั่งนองน้ำตา ไอ้บอกมาเพราะตั้งใจมาหลอกไอ้บอกมาเพราะตั้งใจมาหลอกไม่ยังมาบอกให้น้องคอยตั้งท่าตัวให้ฮักตัวให้น้องท่าตัวให้ฮักตัวให้น้องท่ามาจอยบ่ควรพิสัยไอ้จบกันไปแบบไม่มีคำลาขอเช็ดน้ำตาหน้าแสงบังไฟปิดเพชรเสียใจเมื่อออกพรรษา ขอทิ้งสัญญา ริมฝั่งแม่โขง
คลิปนี้ฝากพี่น้องสวัสดีครับอยู่ดีมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทุกผู้คนครับ
นี่ครับเพลง ออกพรรษา ออกพรรษาน้ำตาหล่น